สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดาวศุกร์ดาวจันทร์พฤษภหรือผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคม ถ้าคุณไม่ทราบวันที่คุณเกิด สถานการณ์รักของ นาพฤษภนะคะ ประจำครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ การอ่านพลังงานและแปลเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ ขณะนี้ยังไม่ใช่ดวงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจจะตรงเป็นบางส่วนสำหรับพฤษภบางคน แล้วก็ถ้าพลังงานส่วนไหนไม่ตรงกับคุณก็อาจจะเป็นพฤษภของคนอื่นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ ครึ่งแรกนี้พลังงานของคุณนะคะ Two of Pentacles พลังงานคนที่คุณมักไปปฏิสัมพันธ์ด้วยนะ Ten of Cups สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นหรืออารมณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา แนวโน้มของความสัมพันธ์นี้ในความรู้สึกของคุณและในความรู้สึกของความสัมพันธ์นี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ พฤษภตอนนี้นะคะ คุณพยายาม คิดเกี่ยวกับเรื่องเงิน การหมุนเงิน การหารายได้ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีความขัดแย้ง คุณพยายามปรับความสมดุลพลังงาน คิดถึงวนเวียนในสถานการณ์ แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรนะคะ เราอยากให้ความสัมพันธ์หรือการตัดสินใจเราเนี่ยนะเป็นไปในสิ่งที่ดี เราอยากมีความสุขนะคะ อุปสรรคและปัญหาอะไรต่างๆ เราอยากให้มันผ่านพ้นไปนะคะ แต่เราก็มีความลังเลใจไม่แน่ใจ มีสองสิ่งสองอย่างให้คุณกำลังคิดตัดสินใจ เช่น 1 เราอยากจะกลับไปคุยกับคนคนนี้ 2 เราอยากจะกลับไปหาคน เราอยากจะหาคนใหม่ๆนะคะที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเรา แล้วก็ลักษณะสถานการณ์อีกอย่างก็คือ นะอันที่หนึ่งคุณอยากอยู่กับตัวตนของคุณเองนะคะ อันที่สองนะคะคุณก็อยากมีความรักนะคะแต่ก็ยังไม่แน่ใจในพลังงานของตนเอง ว่าความรักที่เข้ามาเนี้ยมันจะเติมเต็มใจเราไหมนะคะพยายามอยู่ได้ด้วยตัวตนของตนเองอย่างมีความสุขให้ได้ คนที่คุณมักไปปฏิสัมพันธ์ด้วยคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมที่เจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนคุณไปเจอคนที่นะคะ ไม่ได้สนใจที่จะมีความสัมพันธ์เป็นแบบคอมมิชเมนต์นะคะ บางคนอาจจะเจอในสถานการณ์ของคนที่มีคนของเขาอยู่แล้ว และเราไปรู้สึกดีด้วยหรือไปอ่อนไหวนะคะ ไปอ่อนไหวไปหวั่นไหวทางด้านพลังงานกับบุคคลคนนี้ เพราะเราอาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ อยู่ในแก๊งเดียวกัน และเราก็หวั่นไหวอ่อนไหวไป เช่น อยู่ร่วมงานเดียวกัน อยู่ทีมเดียวกัน หรืออยู่ชั้นเรียนเดียวกัน สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ การให้และได้รับที่ไม่ได้เท่าเทียม การที่คนคนนั้นมีอำนาจทางจิตใจเรามากจนเกินไป เราก็เลยยอมนะคะ ยอมไม่พอใจในสถานการณ์บางอย่างตกอยู่ใต้อำนาจของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเราไม่สามารถควบคุมนะคะอารมณ์ของตัวเองที่ต้องยอมนะคะมันเป็นความเบื่อหน่ายของความสัมพันธ์นะ ความเบื่อหน่ายของอารมณ์ความรู้สึกของเราเองที่บางครั้งเราอยากไปใกล้ชิดกับใครบางคนที่ไม่คู่ควรหรือไม่สมควรได้รับความรักจากเรา แนวโน้มของความสัมพันธ์นะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวของคุณเอง ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ อารมณ์ในความรู้สึกก็แล้วแต่ถึงแม้คุณจะพยายามใช้เหตุและผลกับการกระทำของตนเอง ที่จะแสดงออกท่าทีว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นปัญหา มันอยู่ที่การกระทำของตัวเรา เราจะแสดงออกพฤติกรรมเหมือนว่า นิ่งเฉย เฉยชา หรือไม่อยากลงทุนในความสัมพันธ์ หรือคิดเรื่องนี้ให้น้อยลง ปัญหาที่ไม่สามารถมีทางแก้หรือมีทางออกนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะเพื่อนๆนะคุณคาดหวังนะคุณคาดหวังว่าจะเป็นความรักที่ดี จะเป็นความรักที่มั่นคง แต่ตอนนี้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในพลังงานตัวเอง คือเราไม่มั่นใจใน ตัวตนของเรานะคะเรามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ มีความรู้สึกดูถูกตัวเอง เพราะว่าคนคนนี้ตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้แก้ไขปัญหานะคะเป็นสถานการณ์ที่เงียบหรือห่างหรือเราพักหรือเราเฟดออกมาจากพลังงานของคนคนนี้มากกว่านะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อคุณในความสัมพันธ์นะคะ เขาไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้อะนะคะ มีความวุ่นวาย แสดงว่าบุคคลอื่นที่แวดล้อมนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง คนที่ทำงานร่วมงานเจ้านายลูกน้อง หรือสถานที่ทำงานนะคะ ผู้คน นินทาอะไรสิ่งนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะแคร์บุคคลอื่น ไม่สามารถแสดงออกความรู้สึกความรัก หรือเขาไม่สามารถ ให้เวลาให้การดูแล ไม่สามารถโทรหา ไม่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่สามารถพูดปลอบโยนอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ เหมือนคุณไปเจอใครบางคนที่ไม่ได้รักคุณนะคะ แล้วก็เอาผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องงานให้เราตกอยู่ในใต้อำนาจของความสัมพันธ์ มีความขัดแย้ง มีความย้อนแย้ง มีอีโก้ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่น้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็เสียใจมาเนิ่นนานนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ พลังงานนี้หมอว่าน่าจะเป็นพลังงานในความคิดหรือความรู้สึกของคุณเอง ที่บางครั้งเราอาจจะอยู่ออฟฟิศเดียวกัน อยู่ร่วมชั้นเรียนเดียวกัน หรืออยู่ในหมู่วงสังคมกว้างแต่ นะคะเราก็ไม่ได้เป็นตัวจริงนะคะ คนคนนั้นไม่ได้ทำอะไรให้เรา แต่เราก็ตกอยู่ใต้อำนาจนะคะ อาจจะเป็นเราต้องทำงานให้คนคนนี้ เรายอมเราทุ่มเท แต่เราไม่ได้อะไรกลับมานะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่คุณมักไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ ราศีกัน ราศีมีน ราศีเมษ ราศีมิถุนนะคะ น่าจะประมาณนี้ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ใช่ดูดวงผู้หนึ่งผู้ใด เพราะว่าเรายังไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว เวลาคุณดูพลังงานให้คุณดูความรู้สึกของคุณเอง แล้วก็ดูปฏิกิริยาคนคนนั้นที่กระทำต่อคุณ ความรู้สึกหนักใจ การหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์นะคะ ความเบื่อหน่าย การไม่มีความสุข เป็นเพราะเราตกอยู่ใต้อำนาจ เราต้องทำให้เขามีความสุขมันใช่หรือเปล่านะคะ มันเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่า เราเสิร์ฟอารมณ์ตามความต้องการของเขาให้เขามีความสุข แต่เขา ไม่ได้แคร์อารมณ์เรา ถ้าเรางอนเราน้อยใจ เรา ไม่พอใจเขาไม่ได้ทำให้เรามีความสุข เขาทำให้เราแต่มีปัญหา แต่เราไปช่วยแก้ไขปัญหาในชีวิตของเขาให้เขามีความสุข ถ้าเราอยู่ตกใต้อำนาจของเขาสิ่งนี้เราควรพิจารณาว่าเราควรทำสิ่งใดดีนะคะ แต่คุณก็ยังว้าวุ่นจิตใจไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ เช่น เหมือนคุณแคร์คนนั้นมากเกินไป คิดว่าฉันทำมากกว่านี้ เขาคงจะรักฉัน เขาคงจะเห็นความดีจากฉัน แต่ในสิ่งที่คุณได้มาคือการรอคอยด้วยความเบื่อหน่าย หดหู่ใจ แล้วก็เศร้าใจ แล้วก็วนเวียนแต่เรื่องสิ่งเนี้ยนะ วนเวียนครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ เหมือนคุณเห็นคนนั้นไม่สบายใจอ่อนแอทางอารมณ์ หรือมีปัญหา หรือเรื่องงานเขาไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะเข้าไปช่วยจัดการทำให้เขามีความสุข โดยคุณลืมความเป็นตัวตนของตนเอง จนทำให้ตัวคุณไม่มีความสุขนะคะ ในด้านอารมณ์ความรู้สึกอาจเป็นสิ่งนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่าตรงหรือเปล่านะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ก็ไปสลับกันเอาเองนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าคุณชมหลายคลิปแล้ว เวลาที่หมอแจนและอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ เราจะไม่มีการตัดต่อบางครั้งมันอาจจะพูดวกวนนิดหน่อยนะคะ ให้คุณไปจับใจความแล้วก็พิจารณาจากสถานการณ์จริงของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจมีคำถามที่อยากพูดคุยกับหมอแจนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อนาคต เวลาที่เราจ่ายค่าครู 990 บาท มันจะมีเบอร์บัญชีใส่ไว้ เมื่อคุณโอนยอดเสร็จเรียบร้อยก็กดที่ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่ง sales slip เข้ามา ส่วนใครอยากดูสถานการณ์รักโดยที่ไม่ต้องถามไม่ส่งคำถามนะคะ โอนยอดส่ง 199 เสร็จแล้วพอได้ sales slip เราก็กดที่ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งสลิปเข้ามา พอหมออ่านข้อความเรียบร้อยแล้ว เราจะบอกว่าให้คุณแจ้งรายละเอียดอะไรกลับมานะคะ แล้วก็รอสรุปพิมพ์ทีเดียวนะคะ ส่งไปรอประมาณ 3 วัน ส่วนดูดวงแบบพูดคุย 990 บาท พอได้ sales slip แล้วเราจะนัดวันเวลาที่ตรงกันคุยแค่ 30 นาทีในเวลาที่กำหนดถามได้ทุกคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะคะ เอาละค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภอยู่ตรงนี้นะคะ สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกช่อง 65 บาทนะคะ กดที่ลิงก์ไลน์สมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนหมอแจน รายได้เราจะแบ่งกับ YouTube นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิก 200 บาท เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษชมคลิปวิดีโอก่อนใคร 65 บาท หรือ 200 บาท ขึ้นอยู่กับคุณรายได้ที่คุณจ่ายได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรหมอก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอบคุณที่ support สนับสนุนแล้วก็มาชมคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครหลายคนที่มีความอึดอัดหรือไม่สบายใจนะคะ บางครั้งพลังงานบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นของเราอาจจะเป็นของคนอื่น หรือถ้าเราอึดอัดเราอยากคุยกับใครสักคนที่ไม่ได้เอาเราไปพูดลับหลัง หรือไม่ได้เอาเราไปนินทาหรือไม่ได้รู้จักกับเราเป็นการส่วนตัว ยินดีให้คำปรึกษาอยู่ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะนะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครึ่งหลังของกรกฎาคมนะคะ ไว้ติดตามใหม่นะคะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ